สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีมีนประจำวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนจะ มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้น หลายคนจะได้เที่ยวธรรมชาตินะคะ หรือว่าได้ซื้อข้าวของให้กับตัวเองเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองในช่วงท้ายปีนี้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ชาวมีนเนี่ยนอกจากจะดูแลตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังมีจิตใจที่อยากจะดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรัก หรือว่ามีเพื่อนนะคะ สัปดาห์นี้ชาวมีนที่มีปัญหาหนักอก หรือว่ามีเรื่องเครียดเนี่ยไปท่องเที่ยวแล้วอาจจะมีการชวนเพื่อนหรือว่าชวนแฟนนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทาง อันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดก็จะมีเพื่อนที่จริงใจนะคะ อยู่เคียงข้างหรือว่าถ้า ยังไงก็ลองมองหาเพื่อนเพื่อปรึกษาหารือดูนะคะ เรื่องของชีวิตเรื่องของการทำงานต่างๆ สัปดาห์นี้คุณจะได้เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมนะคะ จากคนรอบข้างทำให้ชาวมีนได้โชคจากการงานนะคะ เรื่องของการงานบางคนอาจจะมีความเหนื่อยๆไปบ้างนะคะ ก็คืออาจจะไม่กระฉับกระเฉงนะคะ ก็ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวมีนค่อยๆคิดค่อยๆทำ บางคนอาจจะไม่ชอบทำงานหนักนะคะ อาจจะอยากทำงานที่ตัวเองรัก แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่คุณช่างพูดปากหวาน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเกี่ยวกับเซลแมนนะคะ งานซื้อมาขายไป งานเรื่องของแฟชั่น งานศิลปะ วงการบันเทิงต่างๆ อันนี้ถือว่าถูกโฉลกมากนะคะ จะทำงานได้อย่างดี ไอเดียบรรเจิดมากขึ้นนะคะ การเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามานะคะ ทำให้ชาวมีนเนี่ยต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี บางคนอาจจะหมดเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของสิ้นเปลืองนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการกินต่างๆนะคะ เรื่องงานก็ถือว่าเป็นไปอย่างช้าๆ ราบรื่นสบายๆในสัปดาห์นี้ค่ะสุขภาพนะคะ ชาวมีนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น ใครที่เจ็บป่วยมานานนะคะ ก็สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่แข็งแรงทั้งกายใจนะคะ เรื่องของคนโสดก็มีโอกาสพบรัก ที่จบไปแล้วก็มีโอกาสพบรักใหม่ได้เร็ววัน ส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็มีโอกาสแต่งงานมั่นหมาย หรือว่าลงหลักปักฐานกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ